สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาพบกับเพชรอีกแล้วนะคะ วันนี้เพชรจะพาทุกคนมาทำเมนูกล้วยตากนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปดองนะคะ ทุกคน เพราะว่ามันใช้เวลาในการถ่ายทำนานมากเลยค่ะ ทุกคน เพราะว่ามันหลายขั้นตอนนะคะ แล้วก็ใช้เวลาหลายวันมาก ออกจากสุรินทร์ตีสี่มาถึงอุดรเที่ยงนะคะ ถึงอุดรวันแรกนะคะ นางก็แบกกล้วยมาโชว์ว่าเวลาเลิกงานมาเหนื่อยๆนะคะ แล้วก็แช่เย็นๆนะคะ แล้วเอามากินคือแบบฟินมากทุกคน เพชรก็ชอบทำแบบเป็นลูกแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเวลาเขาแห้งไปนะคะ เรากัดกินแล้วมันจะหนึบหนึบหวานหวานฟินมากค่ะ กลับบ้านมา สี่ห้า วันนี้คือแบบไม่ได้พักไม่ได้ผ่อนเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสวนกล้วยของแม่นะคะ ที่แม่ปลูกไว้หลังบ้านนะคะ ก็ใช้ประโยชน์ดีมากค่ะร่มรื่นนะคะ เรากลับมาเราก็อยู่แต่ในกระท่อมนี้เลยค่ะ ทุกคนไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ ไปแต่ทุ่งนานะคะ ไม่ได้เข้าเมืองเลยค่ะ ทุกคนเสร็จแล้วนะคะ เพชรก็จะมาทำการปอกนะคะกล้วยออกนะคะ แล้วก็กล้วยก็เปลือกบางบางทุกคน อันนี้เพชรก็จะปอกเปลือกแล้วก็ลอกใยแช่กับน้ำเกลือไว้ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ เพื่อที่จะเวลาที่ตอนเราตากกล้วยกล้วยเราจะไม่ดำนะคะ ทุกคนเพชรก็จะปอกแบบนี้จนเสร็จเลยนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็ปอกกล้วยเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะหากระด้งนะคะ มาใส่ถ้าเป็นกระด้งยิ่งดีเลยนะคะ เพราะมันจะช่วยระบายอากาศได้ดีนะคะ เสร็จแล้วเราเรียงแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะยกไปตากแดดนะคะ บางขั้นตอนเพชรก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ เพราะว่ามันใช้เวลาหลายวันมากค่ะ ทุกคนบางทีก็ลืมถ่ายนะคะ อันนี้ก็เพชรตากไว้ประมาณสามวันนะคะแล้วเพชรก็จะเอามาทุบให้แบนนะคะ ทุกคนเพชรก็จะใส่ถุงแกงนะคะ แล้วก็จะเอาเขาเรียกอะไรอะสากนะคะ กิ้งนะคะ เพื่อให้เขาแบนนะคะ เสร็จแล้วเพชรก็จะเอามานึ่งนะคะ นึ่งเสร็จแล้วก็เอามาตากแดดอีกรอบนึงนะคะ มันก็จะเปลี่ยนสีเป็นแบบนี้เลยนะคะ มันเป็นมันเปลี่ยนสีเองโดยธรรมชาตินะคะ เพชรก็ไม่ได้ไปใส่ส่งใส่สีอะไรเลยนะคะ แล้วก็ระหว่างที่เราไม่ได้ตากนะคะ เพชรก็จะเก็บเข้าตู้เย็นนะคะ เพื่อที่จะให้เขาคายน้ำหวานออกนะคะ ตอนนี้เพชรก็จะทำการเตรียมข้าวเตรียมของออกเดินทางตอนเช้านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยหนึ่งเครือเมื่อกี้นะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ทุกคนได้สองถุงนะคะ เพชรก็ไม่มีกระปุกใส่นะคะ เพราะว่าฝากแม่ซื้อฝากใครซื้อก็ลืมนะคะ เดี๋ยวมาถึงห้องเดี๋ยวเราก็จะเอามาใส่กระปุก แล้วก็แช่ตู้เย็นไว้กินตอนเลิกงานมาเหนื่อยๆนะคะ อันนี้ก็เป็นวิธีถนอมอาหารแบบเก็บไว้กินนานๆนะคะ ทุกคน เพราะว่าถ้าเราปล่อยให้สุกมันก็จะกินไม่ทันนะคะ แบบนี้ก็อร่อยไปอีกแบบหนึ่งนะคะ ตอนนี้ก็อยู่สมุทรปราการแล้วนะคะ เพชรก็นั่งตัดคลิปนะคะ เพชรก็หิวนะคะ เพชรก็เลยนึกขึ้นได้ว่ามีกล้วยนะคะ ก็สามารถทานเล่นได้นะคะ กล้วยก็จะมีไฟเบอร์เยอะนะคะ แล้วก็ทำให้เราอยู่ท้องมากเลยค่ะ ทุกคน ก็ทำกันง่าย ๆนะคะเพชรก็เราจะตากประมาณแค่ สี่ถึงห้า วันนะคะ ถ้าเยอะกว่านี้มันจะแข็งเกินไปนะคะ เพชรก็พอมาทำงานเพชรก็เอามาให้น้องชิมนะคะ เพชรก็ไม่ได้เอามาฝากนะคะ เพราะว่ามันทำยากค่ะทุกคน ชิมคนละชิ้นนะคะ นางก็บอกว่าโอ้แซ่บแซ่บอร่อยมากค่ะ
บอกอร่อยอร่อยไม่อร่อยก็บอกไม่อร่อย
อร่อย
นี
แต่อย่าเอาไป่แช่เย็น
ทำไมอ่ะ
ไม่ได้ มันต้องไม่แช่เย็น
เฮ้ยพี่ชอบกินเย็นๆนะแล้วแต่คนชอบนะเห็นไหมพี่ทำเอง
เหรอ อร่อย